จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มาเที่ยวกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ จาก อี พี ที่ผ่านมา ส้มก็ได้ไปโต้ลมหนาวที่ภูทับเบิก แล้วต่อด้วยกางเต็นท์ที่แคนยอนน้ำหนาว และที่สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเขาค้อนี่เองค่ะ ส้มก็จะพาทุกคนไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ และต่อด้วยกินของอร่อยๆ ก่อนจะไปชมความสวยงามของรีสอร์ทนะคะ ทุกคนตอนนี้ส้มอยู่ที่สวนไฮเดรนเยียค่ะ ที่นี่เปิดใหม่นะคะ เขาจะมีราคาเข้าค่ะ คนละ หกสิบ บาท แต่หางบัตรเนี่ยจะมีส่วนลดค่ากาแฟ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะ เอาสองแก้วนะคะ เอาอเมริกาโน่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง แล้วก็เอสเปรสโซ่หวานน้อยแก้วหนึ่ง นี่ฉีกเลยไหมคะ ทุ่งกังหันลมมีร้านค้าของคนพื้นเมืองให้เลือกซื้อมากมายเลยค่ะ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ระลึก เช่นเสื้อผ้า หมวก เครื่องประดับ รวมไปถึงร้านอาหาร ร้านขายผลไม้ เดี๋ยวส้มจะพาไปเดินชมนะคะ แวะช้อปปิ้งนิดนึงนะคะ ซื้อของฝาก ขอบคุณค่ะ ทุกคนตอนนี้ค่ะ ส้มอยู่ที่ทุ่งกังหันลมนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลามาเขาค้อเนี่ยไม่เคยได้ขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ พอขึ้นมาโอ้โหวิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทุ่งกังหันลมนะคะ เป็นโครงการที่ผลิตไฟฟ้า โดยใช้พลังงานลมจากกังหันลมขนาดใหญ่จำนวน ยี่สิบสี่ ต้น และแต่ละต้นค่ะจะมีความสูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร บนเนื้อที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไร่ มีกำลังผลิตไฟฟ้าได้ถึง หกสิบ เมกะวัตต์เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ส้มก็แวะมาหลายที่แล้วค่ะ เริ่มจะหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวขอไปทานข้าวนะคะ แล้วก็เข้าที่พักค่ะ ทุกคนมาถึงเขาค้อนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำส้มเลยค่ะ ครัวบ้านนายต๋อยค่ะ ร้านนี้นะคะ เวลามาเขาค้อส้มกินประจำเลยค่ะ อร่อยมาก เขาไปทานกันนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะ อาหารที่ส้มสั่งมานะคะ นี่นี่เลย ต้มยำปลาคังจ้า ผัดเผ็ดหมูป่า เห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว แล้วก็ยอดฟักม้งน้ำมันหอยจ้า เรามาทานกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากนี้เลย ต้มยำปลาคังนะจ๊ะ โอ้สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ชิ้นปลาโอ้ ต่อมาเป็นผัดฟักมงนะคะ ร้านอาหารบ้านนายต๋อยนะคะ เป็นอาหารสไตล์พื้นบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวเขาค้อนะคะ ส้มแนะนำเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยมากจ้า ทุกคนส้มมาถึงที่พักแล้วค่ะ Vin View English Rose Garden Resort ค่ะ นี่ค่ะทุกคนห้องพักของส้มค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในห้องพักแล้วค่ะ ภายในห้องพักนะคะ จัดได้น่ารักมากนะคะทุกคน ภายในห้องนะคะจะมีตู้เย็นค่ะ มินิบาร์ทานฟรีนะคะ พร้อมมาม่าสองถ้วยเลยจ้า ทีวีค่ะ มีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็นอนสบายๆด้วยเตียงขนาด ห้า ฟุตเลยค่ะ พร้อมผ้าเช็ดตัว โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น และที่นี่นะคะ เขามีบริการครีมอาบน้ำและแชมพูให้ด้วยค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ มีสวนสวยสไตล์อังกฤษ การตกแต่งห้องพักก็จะเป็นแนว English Cottage ที่มีสีสันสดใส ทำให้ทุกคนที่เข้ามาในรีสอร์ทแห่งนี้ต้องตกหลุมรักกับบรรยากาศที่อบอุ่น และเรื่องการบริการค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะที่นี่เขาบริการดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย อากาศเนี่ยก็เย็นสบายตลอดเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆเนี่ย อากาศเนี่ยจะเย็นเป็นพิเศษเลยค่ะ อย่างที่ส้มมาที่นี่นะคะ Vin View English Rose Garden Resort ห้องพักของส้มนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ที่นี่ดีมากเลยค่ะ วิวสวยมากๆทุกคน แต่วันนี้มาถึงที่พักสายไปหน่อยค่ะ ก็เลยไม่มีโอกาสถ่ายรูปให้ทุกคนดูค่ะ และพรุ่งนี้เช้านะคะ ส้มก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของรีสอร์ทแห่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ สำหรับตอนนี้ส้มก็ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ Good night นะคะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you.
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แดดมาเร็วมาก แต่ท้องฟ้าเปิดค่ะ สีท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะทุกคน สำหรับทริปเพชรบูรณ์ของส้มนะคะ สี่วันสามคืน โอ้โห ทุกคนครบรสมาก ทั้งที่โต้ลมหนาวที่ ภูทับเบิกค่ะ กางเต็นท์ที่แคนยอนน้ำหนาว และจบท้ายด้วยเขาค้อ โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อทุกคนจะได้ทราบว่าส้มจะไปไหนต่อ บ๊ายบายค่ะ